เพิ่งบ่ายสาม ต้องไปป้ายหก มีเวลาสิบนาที มีไฟฉายอันน้อยนิดของเรา ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบ เข้างานหกโมงนะคะทุกคน เฮ้ย ประมาณโลครึ่งได้ อัปเดตก็คือ เพื่อนเดินมาก่อนประมาณ เจ็ดนาที ตอนนี้มาทันเพื่อนแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่นะคะ วัดห้าแล้ว อีกแค่หนึ่งป้ายเท่านั้น <laughs> ใช่ อย่างเหนื่อย
ไม่ค่อยเดินก็ได้
ตอนนี้อีกสามนาที
โอ้ยมันเลท
กับหนึ่งป้าย
มันเลทอยู่แล้วแหละ
ป้ายหนึ่งใช้เวลาประมาณห้านาทีพอดี
อ๋อถ่ายคลิปด้วย
ใช่
วิ่งไปถ่ายคลิปด้วย
เหนื่อย
มาก ผมยังไม่ได้หวีเลยเดี๋ยวไปหวีที่ทำงาน
รีวิวงานสองดิ
ฮะ
รีวิวงานสองเลยค่ะ
งานสองก็คือดี
ไฟสองหน้า
ดีเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่รักลูกมากๆก็แบบ
อืม
ชอบคุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมอาหารเช้าให้ลูกได้กินข้าวเช้าเพราะงานสองชอบ
เออ เออ พูดไปเหนื่อยไป
รักมากเหนื่อยโอ๊ยตายอุ้ยนี่คือเสียงนาฬิกาหกโมงแล้ว
<laughs> นี่ไง อันนี้เซอร์ฟู้ดอยู่ที่ อยู่ที่ป้ายไหน ระหว่างห้ากับหก ถ้าใครทำเซอร์ฟู้ดก็ดีเนาะ
คือถ้าทำเซอร์ฟูดแล้วทำแฮมตันเป็นงานสองก็คือเดินสองนาทีถึง
ก็เดินมาใกล้ๆเออ แต่เรานี่คือ
ครึ่งชั่วโมง
<laughs> แล้วต้องถึงแล้วต้องเลี้ยวเข้าไปอีกด้วยนะ วันนั้นคิดอยู่ตอนนั้นแบบรีบไง คิดว่าจะมาอีกทางหนึ่งตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เห็นป่ะ เออตรงเนี้ยฟึบฟึบเข้ามา เพราะว่าดูดูแล้ว
มีค่าเท่ากันปะ
น่าจะไกลกว่าด้วยซ้ำ <laughs> เดี๋ยวพาเดินเข้าโรงแรมกัน
เธอไปวัดอุณหภูมิใช่ไหม
ใช่ ทำไมเธอไม่ได้วัดอ่ะ
เขาไม่มีเลยเซ็นชื่อเผื่อเขาเลยแล้วกันงั้น
เย็บ
แล้วก็
แทนที่จะเก็บ แทนที่จะเก็บ หกโมงกี่นาทีหกโมงตรง นี่ถึงแล้ว Hi
Hi, good morning.
Yeah. Hi.
Good morning.
Morning.
ทุกๆเช้าก่อนเข้าห้องอาหารไปทำงานก็ต้องแวะที่ออฟฟิศเพื่อที่จะวัดอุณหภูมิแล้วก็บันทึกลงเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้างานค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องอาหารของเรานะคะ เห็นที่เป็นแบบชั้นๆนั้นปะ นั่นแหละค่ะคุณขาที่เราจะต้องเติมให้เต็มนะคะ พวกขนมปัง น้ำซีเรียลทุกอย่างนะคะ ต้องเติมให้เต็มเพื่อรองรับแขกอยู่เสมอนะคะ
<laughs> Yeah. นี่จะเป็นสภาพห้องอาหารของเรานะคะ ที่ต้องเตรียมทุกวัน อันนี้หวีผมอยู่
แอบบู
Hello. Say hi.
Hello.
Say hi.
Well, Tess
เอา clean.
put them in the laundry,
Wow. Wow.
but they were supposed to hang them up in here to dry, but they just piled them up on top of the dryer out there, so they're damp. So we're going to,
So that is my lint.
so.
อาตามลงได้บอกแล้วเอาไป
มันทำไมเหมือนใหม่ นะคะ เรามาถึงที่ทำงานแล้ว แล้วก็ใส่ถุงมือ แล้วก็มีป้ายชื่อ ไหนวะ ป้ายชื่ออยู่ไหนวะ มองไม่เห็น โฟกัสดิ โฟกัสสิน้อง นี่ไง
นี่ก็เป็นขนมหนึ่งในที่เราจะต้องเอาไปเติมบนชั้นที่เราเห็นกันไปนะคะ ก่อนจะไปเติมเนี่ยเราก็ต้องแบบเดินดูรอบๆ อืม ห้องอาหารเราแหละว่ามีอะไรลดลงบ้าง มีอะไรแบบใกล้หมด แขกชอบกินอะไรอะไรเงี้ย เราก็จะไปแบบโฟกัสตรงนั้น แล้วก็ออกไปเติมเพื่อจะให้แบบเต็มเพียงพอสำหรับลูกค้าอยู่เสมอเนาะ แล้วก็เห็นกาแฟด้านหลังนั้นปะ อันนี้คือเครื่องทำกาแฟที่ เออ เราจะต้องแบบ มี มีแบบถังข้างนอก ถ้าหมดเราก็ต้องเอาไปเปลี่ยน แบบ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ทำใหม่ แบบวนไปอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเนาะ ซึ่งกาแฟอร่อยจริง อร่อยมาก วันหนึ่งก็แบบมีแขกมาถามด้วยว่าแบบใช้กาแฟยี่ห้ออะไรอะ จะเอาไปชงกินที่บ้าน จะไปแบบซื้อตามอะไรอย่างงี้ นี่เราชอบแอบอู้มากินชาอังกฤษนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นใบบัวตำแหน่งในการทำน้ำผลไม้ อ่ะอ่ะที่เห็นในถ้วยนั้นก็คือ เราเก็บไว้กินเองจ้า แบ่งไว้สำหรับตัวเอง ก็สนุกสนานกันไปนะจ๊ะ กินไปทำไปเนาะ ก็คือแอบ manager แหละ ถ้าแบบ manager ไม่มาก็คือกินได้เต็มที่ อ่ะ นี่เป็นตำแหน่งประจำของเราเองแหละ เพราะว่าตอนสิบ สิบโมงเช้าใช่ปะห้องอาหารปิด อ่ะ เก้าโมงสี่สิบห้าเราก็เริ่มละ ดูนาฬิกาแล้วก็ไปมัดปากถุงขยะแล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะใหญ่หลังโรงแรม ทำแบบเนี้ยอยู่ทุกวันแบบทุกๆ เก้าโมงสี่สิบห้า ก็คือเวลาที่เราจะเอาขยะไปทิ้งค่ะ กลับไปก็จะเป็นเวลาที่พักเบรกพอดี ก็กินอะไรกัน ระหว่างเวลาที่เราเอาขยะมาทิ้งอ่ะ ใบบัวก็จะเช็ดโต๊ะข้างนอก เอาไซส์อะไรเงี้ย รอ Oh my god. คือจะบอกว่าเป็นขยะที่หอมมาก ก็คือเราไม่ได้รังเกียจเลยนะในการเก็บขยะ เพราะว่าขยะมันเป็นวันต่อวันใช่ปะ แบบมันเป็นอาหารที่แขกเอาทิ้งอะ ที่เขากินไม่หมดแล้วเขาก็มาทิ้ง แต่ว่าในถังขยะก็คือหอมขนมไง ขนมอะอืม
นะคะเอาหมามาถ่ายนะคะ
หอมจริง เป็นขยะที่หอมมาก นี่พอเรากลับมาจากทิ้งขยะเสร็จก็จะเป็นเวลา สิบโมงพอดีก็ทำการปิดห้องอาหารนะคะ แล้วก็มานั่งพักเบรกกินกันก็สามารถกินได้ทุกอย่างเลยในห้องอาหารที่แขกกินแล้วก็ กินของแขกนั่นแหละ อือฮึ จากนั้นเราก็มาเช็ดโต๊ะค่ะ หน้าที่เราก็แล้วแต่ แล้วแต่วันแหละ แบบอยากแบ่งกับใบบัวแบบวันนี้อาจจะสลับกันก็ได้ นี่แต่วันนี้เราจะเป็นคนเช็ดโต๊ะ อันนี้คุณลุงก็กำลังที่จะเติมของแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเราต้อง เติมของทุกอย่างให้เต็มเพื่อที่จะพร้อมต้อนรับลูกค้าในวันถัดไปนะคะ ทุกอย่างต้องเต็มและสวยงามและสะอาดสะอ้าน ถูกต้องนั่นแหละทุกคน ขออภัยในความเบลอนิดหนึ่งด้วย ไม่นิดอะเยอะเลย ตอนอัดไม่ได้ดูนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการถูแล้ว เพราะว่า ใบบัวก็ ดูดฝุ่นไปได้แล้วครึ่งห้องนะคะ เราก็จะไปถูในส่วนที่เพื่อนดูดฝุ่นเสร็จ อือฮึ ไปค่ะ สรุปการปิดห้องอาหารอีกทีเนาะว่าต้องทำอะไรบ้าง หลักๆก็จะเป็นการเติมของให้เต็มก่อนเลยนะคะ ก็เพื่อที่จะพร้อมในการต้อนรับแขกในวันถัดไป จากนั้นก็เช็ดเคาน์เตอร์ เช็ดทุกอย่างที่เช็ดได้แหละ แล้วจากนั้นก็ดูดฝุ่น ถู ถูจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็กลับได้เลย แล้วแต่วันบางวันก็เสร็จ สิบโมงครึ่ง บางวันก็ สิบเอ็ดโมง เสร็จตอนไหนก็กลับตอนนั้นได้เลยนะคะ อืม อันนี้เรากับเพื่อนก็ประทับใจมากเช่นกัน เป็น Happy Easter Day อ่ะ อืม เราก็ไม่รู้หรอกวันอะไรของเขา เออ เขาก็แบบเนี่ยให้มา มีระบายสีด้วย น่ารักมาก แถมเราชอบกินกาแฟ กาแฟที่โรงแรมอร่อยจริง ชอบจิกกลับบ้าน ถึงจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ได้ทำงานนี้ แต่มีความสุขกับงานนี้มาก รักงานนี้มากเช่นกัน ถึงแม้จะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่ออาบน้ำแล้วก็เตรียมตัว แล้วเดินอีกสองกิโลเมตรเพื่อไปทำงาน บางวันนะคะ บัสเต็มก็ต้องเดินกลับไปกลับก็สี่กิโลเมตรละ แต่ไม่มีเลยสักครั้งที่บ่นเหนื่อย แล้ว manager ทั้งสองก็ใจดีที่สุดในโลกอีกอะ บอกเลยว่างานเนี้ยเป็นความสดใสให้ในทุกๆเช้าจริงๆ แล้วจะไม่ให้รักได้ยังไงอะ